สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับทำไมพนักงานบางหน่วยงานเข้าออกบ่อยมาก เป็นประสบการณ์ที่เป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้จัดการนะในองค์กรต่างๆมา พบอยู่ปัญหาหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับหลายองค์กรก็คือ มีบางหน่วยงานมีหัวหน้าบางคนที่รับพนักงานใหม่เข้ามาเป็นลูกน้องเนี่ยอยู่ไม่ทนสักคน 3 เดือน 6 เดือน ไม่มีใครอยู่ครบปีสักคน มีบางครั้งที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาให้เนี่ยไม่มีลูกน้องเหลืออยู่เลย ปกติลูกน้อง 3-4 คน ตอนนี้ไม่เหลือสักคน ก็คือเหลือตัวหัวหน้าคนเดียวกำลังหาอยู่ HR ก็ปวดหัวกับหน่วยงานนี้ บ่อยมาก หามาทีไรก็อยู่ไม่ทน ไม่รู้เป็นอะไร ก็ปัญหาเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาที่บางองค์กรเนี่ยผู้บริหารเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ผู้บริหารระดับสูงบางคนก็เฉยๆก็ถือว่าอ่ะไม่เป็นไรก็ยังทำงานอยู่ได้ เพราะ หัวหน้าหรือผู้จัดการคนนั้นก็ลงมือทำเองทั้งหมดอ่ะทั้งงานปฏิบัติงานอะไรก็ทำเองหมดลูกน้องมาก็ใช้ไม่ได้ ในขณะที่บางองค์กรเห็นความเดือดร้อนตรงนี้ HR อาจจะคุยกับผู้บริหารระดับสูงบางทีก็มีเรียกหัวหน้าคนนั้นมาตักเตือน มาอบรมมาพัฒนาให้ปรับปรุงตัวเองว่าเอ้ยหาคนมาให้แล้วเนี่ยจะต้องดูแลลูกน้องให้ดีนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่รอดอยู่ดี ปัญหาเดิมๆก็วนเวียนอยู่เหมือนเดิมทุกปีดีได้สักพักก็เหมือนเดิมอีก ก็ลูกน้องก็ลาออกเยอะมาก ผมอยากจะประมวลผลจากที่ได้คุยมาหลายๆองค์กรนะสาเหตุหลักๆ ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะครับ คือส่วนใหญ่เราก็มักจะไปโทษอยู่2เรื่องครับ แค่ 1 หัวหน้าไม่ได้เรื่อง 2 ลูกน้องไม่อดทน คือถ้าโทษกันอยู่แค่2เรื่องนี้บางทีมันก็แก้ปัญหาไม่ได้นะ เอาลองมาดูว่า น่าจะมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างนะครับ ผมสรุปไว้ประมาณ 7 สาเหตุหลักๆ ซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะ สาเหตุแรกครับ องค์กรเนี่ยไม่เคยสอนเรื่องการดูแลคน หัวหน้าหรือผู้จัดการหลายคนเนี่ยมาจากคนทำงานที่จบมาใหม่แล้วก็ทำงานที่นี่เลย ไม่เคยเป็นหัวหน้าใครที่อื่นมาก่อน ไม่เคย ได้รับการฝึกอบรม ไม่เคยเรียนรู้เรื่องการดูแลคน องค์กรส่วนใหญ่ก็มักจะปล่อยให้ผู้จัดการเนี่ยดูแลคนตามสไตล์ของตัวเอง ไม่มีรูปแบบแพทเทิร์นอะไรที่มันเป็นมาตรฐานขององค์กรว่าการดูแลคน มีมาตรฐานอย่างนี้นะ ใครทำดีกว่ามาตรฐานทำไป ทุกคนก็ปล่อยไป แล้วส่วนใหญ่ผู้จัดการเอาตัวรอดได้ไง คือดูแลคนได้ อาจจะเป็นเพราะคุณลักษณะส่วนบุคคล ความสามารถส่วนบุคคล แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ เขาดูแลคนไม่ได้นะ มันก็จะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ เช่น 10 หน่วยงานมีสักหน่วยงานหนึ่งที่มีปัญหาแบบนี้ เราต้องเข้าใจว่าคนที่เขาเติบโตมาจากพนักงานเนี่ยเขาไม่เคยดูแลใคร ไม่เคยสอนใคร เขาไม่รู้หรอกครับว่ามีศาสตร์มีศิลป์ในการดูแลคนยังไงบ้าง ทุกคนก็ดูแลลูกน้องตามอะไรนะสไตล์ใครสไตล์มันได้บ้างเสียบ้างอย่างที่ว่านี่แหละ อันนี้คือสาเหตุแรก ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ครับ ก่อนที่เขาขึ้นเป็นผู้จัดการ ตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเนี่ย เราได้ฝึกอบรมเขาอย่างจริงจังเรื่องศาสตร์และศิลป์ในการดูแลคนหรือเปล่า ส่วนใหญ่ไม่อบรมแค่ศิลปะการบังคับบัญชาแค่นั้นซึ่งมันใช้ไม่ได้ครับ มันยังไม่มากพอ ยังไม่ได้เกิดทักษะยังไม่เกิดประสบการณ์ คือคนที่จะบริหารคนได้ต้องฝึกใช้เวลาพอสมควร ต้องฝึกทักษะหลาย ๆ เรื่อง ไม่ใช่แค่มาสอนเรื่องเทคนิคการตำหนิลูกน้อง ลงโทษลูกน้อง เทคนิคการประชุมไม่พอครับ หัวหน้าต้องรู้เรื่องอะไร เรื่องการบริหารคน ความก้าวหน้าในอาชีพ เรื่องระบบ การโคชชิ่งคนนะครับ การดูแลจิตใจคนซึ่งมันแตกต่างกันแต่ละคน คือพูดง่ายๆว่าต้องมีครบเครื่องพอสมควรก่อนที่จะมาเป็น หัวหน้าหรือผู้จัดการได้นะที่ผ่านมาก็คือเราให้เป็นก่อนบกพร่องตรงไหนค่อยอบรม ซึ่งมันสายเกินไปซะแล้วนะมันควรจะมีระบบในการฝึกอบรมที่เป็นมาตรฐานที่ทุกคนได้ฝึกได้ปรับได้เปลี่ยนก่อนที่ขึ้นมาเป็นผู้จัดการด้วยซ้ำไป สาเหตุที่2ฮะระบบการทำงานขององค์กรไม่ดีครับ หัวหน้าบางคนเนี่ยเก่งแต่ไม่มีระบบในการทำงาน คือองค์กรไม่มีแต่หัวหน้าคนนี้ทำมาตั้งแต่ พนักงานจนถึงเป็นผู้จัดการที่อยู่ได้เพราะว่าเป็นความสามารถส่วนบุคคลแล้วก็คุ้นเคยกับระบบที่มันไม่ค่อยดี แต่แก้ปัญหาชีวิตได้ พอรับลูกน้องใหม่เข้ามาปุ๊บลูกน้องซึ่งประสบการณ์น้อย หรือเคยทำงานในองค์กรใหญ่ที่มีระบบที่ดีๆมาเนี่ย ต่อให้เก่งแค่ไหนเข้ามาอยู่ในองค์กรที่ไม่มีระบบเนี่ยเละเหมือนกันครับ คือเจอทั้งความกดดันเรื่องงาน และก็ระบบการทำงานก็ไม่เป็นระบบอีก เด็กก็ทนไม่ได้ครับ เพราะเจอทั้งความกดดันจากหัวหน้าที่หัวหน้าเนี่ยเก๋าเก่งนะไม่มีระบบยังเอาตัวรอดได้ แต่ลูกน้องมาจากองค์กรใหญ่มาจากองค์กรที่มีระบบ เข้ามาเจอไม่มีระบบนี่ไปไม่รอด สาเหตุที่ 3 วัฒนธรรมองค์กร บางครั้งองค์กรเราอ่ะเป็นองค์กรเถ้าแก่ เป็นองค์กรธุรกิจครอบครัว เป็นองค์กรที่ยังไม่ใช่องค์กรอินเตอร์มหาชนนะแต่อยากได้คนเก่งๆจากตลาด ก็ไปสรรหาคนที่เก่งที่สุดในตลาดในสายงานนั้นมา ปรากฏว่าเก่งก็จริงแต่เข้ามาทำงานกับที่นี่ไม่เข้ากับสไตล์ของวัฒนธรรมองค์กรที่นี่ อย่างเช่นยังมีระบบอาวุโส ยังมีระบบเกรงใจ ยังมีระบบที่แบบวัฒนธรรมกลุ่ม ผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นต้องห้ามพูดตรงๆอะไรประมาณนี้นะครับ คนพวกนี้เก่งมาปุ๊บเคยเจอวัฒนธรรมองค์กรที่มันทุกอย่างโปร่งใสใครกับใครไม่ต้องมีอาวุโสคือถ้าใครมีเหตุผลมากกว่าคุยเถียงกันได้ แต่กลับมาอยู่แบบนี้ปรากฏว่าอึดอัดนะฮะอยู่ไม่ได้สุดท้ายก็รู้สึกว่าไม่น่าใช่อะไปหาที่อื่นดีกว่าสาเหตุที่4ครับหัวหน้าเนี่ยถูกกดดันแล้วก็ส่งความกดดันต่อให้ลูกน้องอีกคือไม่เคยมีใครสอนหัวหน้าว่าเวลาลูกน้องมาใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสมมุติเราบอกลูกน้องจะมาเริ่มงานใหม่เดือนหน้า HR บอกจะมาแล้วโอ้โหหัวหน้านี้แทบจะเตรียมกองงานไว้พะเนินเทินทึกเลยครับเตรียมรอมาเมื่อไหร่นี่จัดเต็มครับ คือเหมือนงานอ่ะรอคนอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วเชื่อไหมงานที่มันรอคนอ่ะนอกจากปริมาณงานเยอะ มันก็เร่งด่วนเข้าไปทุกวันทุกวัน ยิ่งรอนานเท่าไหร่งานมันยิ่งเร่งด่วนมากขึ้นเท่านั้น แล้วหัวหน้าเองก็ ทำงานตัวเองงานของลูกน้องที่ค้างอยู่ทำพอเอาตัวรอดนอกนั้นก็รอลูกน้องใหม่มา พอลูกน้องใหม่มาปุ๊บโอ้โห คนใหม่มาทำงานวันแรกๆเนี่ยจัดเต็มแบบนี้เนี่ยขนาดคนอยู่เป็นปียังทำไม่รอดเลย แล้วไอ้คนที่เพิ่งมาเนี่ยวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยจะรอดไหมครับ เหมือนอั้นไว้นานนะฮะพนังกั้นน้ำพังเลยครับ ลูกน้องมานี่จัดเต็ม ลืมไปว่าลูกน้องเพิ่งมาเนี่ยความพร้อมในการรับงานมันยังรับไม่ได้ อย่าไปคิดแค่ว่าเฮ้ยเราก็จ่ายเงินเดือนเต็มตั้งแต่เดือนแรกเขาก็ต้องทำงานเต็มที่สิแหมคนเรามันก็ต้องมีระยะเวลาในการเรียนรู้บ้าง ระยะเวลาในการปรับตัวบ้าง ไม่ใช่ว่า มีประสบการณ์จากที่อื่นมาที่เราปุ๊บโอ้โห เต็ม 100% ตั้งแต่วันแรกมันเป็นไปไม่ได้ หลายคนก็เจอแบบนี้เข้างานวันแรกก็เจองานล้มทับนะหายใจไม่ออกเป็นลมตายตั้งแต่วันแรกแล้วสาเหตุที่5ครับหัวหน้าติดกับดักความสมบูรณ์แบบมากเกินไป โดยเฉพาะหัวหน้าที่มาจากคนทำงานเก่งๆมีอีโก้สูงทุกอย่างเป๊ะ perfect หมดเพราะตอนที่ตัวเองเป็นลูกน้องนี่โอ้โหทำงานดีมากแต่เอาความสมบูรณ์แบบหรือความ perfect ตอนที่ตัวเองเป็นลูกน้องเนี่ยติดตัวขึ้นมาเป็นนิสัยหัวหน้าด้วย ทำอะไรก็ต้องเป๊ะลูกน้องต้องทำได้อย่างน้อยก็เท่ากับของตัวเองนี่แหละแล้วไปคาดหวังลูกน้องซะสูงเยอะ มีบางคนนะโอ้อุตส่าห์ใจดีบอกโอ้ยน้องนี่พี่ลดความคาดหวังลงไปเยอะแล้วนะ แต่ก่อนเนี่ยพี่เนี่ยโอ้เป๊ะกว่านี้อีกลืมไปว่าไอ้เป๊ะของตัวเองคือ 200% ที่ลดให้ลูกน้องแล้วยังเหลือ 150% ของคนธรรมดาเลยโอ้โหไม่ไหวฮะอย่างนี้ ลูกน้องก็บอกนี่ขนาดลดแล้วเหรอครับพี่ นี่ถ้าไม่ลดนี่คงตายตั้งแต่วันแรกๆเลยนะสาเหตุข้อที่6ครับหัวหน้ายังไม่พร้อมบริหารใครขนาดตัวเองยังบริหารไม่ค่อยได้เลย หัวหน้าบางคนเก่งแค่งานแล้วก็ตำแหน่งนี้ไม่มีใครมาเป็นคู่แข่งเลยได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเจ้านายก็ดันขึ้นมาอีกนะฮะทั้งที่บริหารใครยังไม่ได้เลยตัวแกเองยังบริหารอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยคุยกับใครยังไม่รู้เรื่องนะเป็นหัวหน้าได้ไงเก่งแค่งาน จริงๆก็ควรเป็นได้แค่ผู้เชี่ยวชาญไม่น่าจะเป็นหัวหน้างานหรือผู้จัดการนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งก็คือเอาคนที่ไม่พร้อมมาเป็นผู้จัดการสาเหตุข้อที่7ครับอาจจะมีบ้างแต่องค์กรส่วนใหญ่ก็มักจะโทษตรงนี้ HR หลายคนก็โทษตรงนี้หัวหน้านิสัยไม่ดีแก้ไม่ได้จริงๆแล้วเท่าที่ผมคุยมาหลายองค์กรนะคนที่เก่งเนี่ยแล้วก็เป็นหัวหน้าไม่ได้เนี่ย แล้วนิสัยแย่ๆเนี่ยมีครับแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ใช่สาเหตุหลักหรอกถ้ารู้คือบางคนรู้ตัวครับว่านิสัยไม่ดีชอบกดดันลูกน้องใช้อารมณ์นะฮะถ้าไม่ได้งานตามที่มอบหมายเพราะตัวเองเป็นคนเรียนเก่งเป็นคนทำงานเก่งมาตลอดไม่อยากให้เกิดความล้มเหลวความผิดพลาดในความรับผิดชอบของตัวเองก็เลยไปกดดันลูกน้องตรงนี้ที่จริงแก้ได้คือ mindset หรือวิธีคิดแบบนี้ ถ้าเรามีกระบวนการในการพัฒนาในการ coaching ในการ พัฒนาเขาจริงจังเนี่ย ก็สามารถทำให้เขาปล่อยวางผ่อนคลายเรื่องความเป็น perfectionist ความผิดพลาดยอมรับความผิดพลาดได้บ้างนะบางคนก็ประเภทแบบอยากให้ลูกน้องได้ดีจัดเต็มพอลูกน้องทำไม่ได้ก็ผิดหวังก็จัดเต็มเหมือนกันเต็มด้วยอารมณ์ลบความโมโหโกรธนะครับมีน้อยครับที่ หัวหน้านิสัยเขาเรียกว่านิสัยสันดานแบบดิบหนาเกินที่จะแก้ มีบ้างครับแต่ว่าเท่าที่ผมไปให้คำปรึกษามาผมว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากครับเอาเป็นว่า10คน20คนมีสักคนนึงอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะมากเราไม่ได้เจอทุกองค์กรอยากจะบอกว่าสาเหตุหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับ HR หรือผู้บริหารเนี่ยครับ ผมว่าต้องไล่มาตั้งแต่กระบวนการสรรหาคน ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหานี้นะ ลองดูซิว่า7สาเหตุที่พูดไปเนี่ยมันอยู่ในสาเหตุไหน แล้วก็ลองไปเริ่มมาตั้งแต่หาคนครับเช่นผมแนะนำไปมีองค์กรหนึ่งบอกเอางี้ลองไปดูก่อนนะตอนที่เรารับคนมาเนี่ยส่วนใหญ่เรารับแต่คนเก่งใช่ไหม ถูกต้องทุกคนก็ต้องการคนเก่งคนเก่งคือดูอะไรบ้างก็ดูโปรไฟล์ ดูการศึกษาดูที่ทำงานที่ไหนมาเพราะถ้าองค์กรใหญ่รับเข้ามาแสดงว่าการันตีได้เก่งแน่ทำงานองค์กรใหญ่มาหลายปีเก่งแน่แต่สิ่งที่เราลืมไปคืออะไรเราลืมว่าองค์กรเราจริงๆสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าความเก่งคือความแกร่งครับอึดถึกทนเพราะองค์กรเราต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายว่าทำองค์กรคนเก่าคนใหม่ระบบการทำงานไม่พร้อมโอ้ยมันมีปัญหาเยอะแยะเพราะฉะนั้นคือคนเก่งบางทีเนี่ยเข้ามาก็กรอบครับ เพราะว่าไปเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายดังนั้นตอนสัมภาษณ์ลองดูว่า คนเก่งคนไหนที่มีความแกร่งด้วยคืออดทน ยกตัวอย่างเช่นลองดูประวัติชีวิตเขาสิถึงแม้เขาทำงานองค์กรใหญ่นู่นนี่มาแต่ประวัติชีวิตเป็นคนต่อสู้ชีวิตมาตลอด มี DNA หรือมีเชื้อของความแกร่งอยู่แสดงว่าน่าจะพอรับได้แต่ถ้าโปรไฟล์สวยหรูทุกอย่างย้อนไปถามประวัติชีวิตมานี่ชีวิตเดินบนกลีบกุหลาบสวยหรูมาไม่เคยมีชีวิตไหนทุกข์ไม่เคยมีวิกฤตอะไรในชีวิต ก็กำลังจะบอกว่าเขาเก่งจริงแต่ไม่แน่เขาอาจจะไม่แกร่งก็ได้นะเราพอรู้นี่ว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยคนแบบไหนเก่งแล้วก็แกร่ง ก็ชวนคุยทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานคนเราถ้าแกร่งจริงอ่ะต้องเจอวิกฤตแล้วก็สามารถผ่านวิกฤตนั้นมาได้นะครับเพียงแต่ว่าระดับความแกร่งมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะเช็คตรงนี้ก่อนถ้าองค์กรเราเนี่ยคนที่เข้ามาต้องมีความแกร่งด้วยแต่ถ้าองค์กรเรามีความพร้อมหมดเลยทุกอย่าง perfect มีทรัพยากรมีทุกอย่างพร้อมระบบ IT การทำงานดีหมดเอาคนเก่งอย่างเดียวก็ได้ครับต่อมาครับ เวลาคนเข้ามาแล้ว หัวหน้าส่วนใหญ่เนี่ย มักจะมีมาตรฐานการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ลูกน้องถ้าเข้ามาปุ๊บ ต้องทำ1 2 3 4 5ทำตามเนี้ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็น road map นะ HR ชอบเรียก training road map ต้องทำตามเนี้ยไม่เขาเรียกไม่ประยุกต์เลย คือบางทียกตัวอย่างเช่นเนี่ยเป็นลูกน้องนะ เข้ามาเดือนแรกต้องทำงานตามสั่ง ปีแรกถึงค่อยให้ทำงานอิสระได้เขาเรียกว่า empowerment ใช้วิธีนี้กับทุกคนไม่ได้ครับ ลูกน้องเข้ามา2คนพร้อมกัน บางคนเนี่ยเขาเป็นเด็กเก่งเขาเด็กเรียนรู้เร็วเขาอยากมีอิสระในการทำงาน อยากใช้ความคิดอยากให้หัวหน้าเห็นคุณค่า บางงานเขาบอกเขาขอคิดเองทำเองเสนอหัวหน้าได้ไหม หัวหน้าก็ไม่ก็ใช้เขาเรียกว่ารูปแบบมาตรฐาน ทุกคนก็มาเดือนแรก อาทิตย์แรกต้องทำงี้ อาทิตย์ที่2เดือนนี้ คือกว่าจะปล่อยมือได้ก็ประมาณปีหนึ่งบางทีเด็กรอไม่ไหวเด็กบอกไปที่อื่นดีกว่า คือคนแต่ละคนมีความสามารถไม่เท่ากัน ในทางกลับกัน หัวหน้าบางคนก็บอกเอ้ยจ้างมาเนี่ย3เดือนแรกเนี่ยสอนให้สั่งให้ทำได้ หลังจาก3เดือนคุณต้องทำเองแล้วนะ คนบางคนก็ไม่ได้ครับ เช่นคนบางคนปล่อยมือปุ๊บตายทันที เอาน้องอันนี้ไป present กับผู้บริหารเองเลยนะเฮ้ยอันนี้น้องรับผิดชอบคนเดียวเลยนะ ไป present กับทีมคณะทำงาน บางคนมันก็ไม่รอดอ่ะ เพราะฉะนั้นคือวิธีการกระบวนการที่ HR หรือว่าที่บริษัทเรามีเป็นมาตรฐานดี แต่เวลาเอาไปใช้กับคนแต่ละคนที่เข้ามาใหม่ ต้องออกแบบใหม่ทุกคนเลยครับ น้องคนนี้ดูแววแล้ว วิธีการ สอนพัฒนาฝึกอบรมควรจะเป็นสั่งให้ทำก่อน ถ้าปรากฏว่าสั่งให้ทำโอได้เป๊ะทุกอย่าง โอเค ลองให้ทำเองสิ คิดเอง เฮ้ย ถ้าเป๊ะอีก อ่ะ งั้น empowerment ให้คิดโปรเจกต์เสนอเอง ให้ไป present กับผู้บริหารเอง เราแค่ไปนั่งดู น้องคนนี้รู้สึกจะช้ามาก เก่งมาก แต่ว่าขี้กลัวนะทำงานได้ทุกอย่าง ถ้าเกิดมีพี่อยู่ด้วย ให้พี่ไปนั่งด้วยเนี่ย ทุกอย่างได้หมด แต่ปล่อยไปคนเดียวนี่ เป็นคนขี้กลัว ขี้กังวล ขี้อะไรเต็มไปหมดเลย ถ้างั้นคนคนนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีการใหม่นะ เราอาจจะต้องไป coaching เขามากขึ้น เราเป็นพี่เลี้ยงเขามากขึ้น จนกว่าเขาจะมั่นใจแล้วค่อยปล่อยมือ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันเป็นศิลปะในการบริหารคนที่หัวหน้าผู้จัดการต่างๆ ควรจะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ อันนี้ผมยกอย่างว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือผม coaching คนที่เป็นผู้จัดการ ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่เข้างานมาจนเป็นหัวหน้าไปแล้วไม่เคยเห็นมีใครสอนเขาแบบนี้เลย เพราะเขาก็ไม่รู้เต็มที่บางคนก็ดูแค่หัวหน้าเก่าที่เคยมี ก็จำแค่นั้นแหละอ๋อการเป็นหัวหน้าคือเป็นแบบนี้ หัวหน้าเก่า pressure เขาแต่เขาเป็นคนพวกเก่งแล้วก็แกร่งอ่ะแล้วก็ไม่ยอมแพ้เขาถึงรอดมาได้เขาก็ คิดว่านี่แหละสูตรสำเร็จในการบริหารลูกน้องก็เหมือนที่หัวหน้าเก่าทำกับเขาจนเขาได้ดี ซึ่งคนเหล่านี้เขาก็ไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นไหมมันมีอะไรอีกไหมที่ในการบริหารคน คนแต่ละคนไม่เหมือนกันทำแบบไหน คือคนบางคนผมเคยถามเหมือนกันนะ บางคนก็เขาก็เก่งนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไม่มีใครไปโค้ชไปคุยไปช่วยเหลือเขา คนบางคนก็บอกเนี่ยเขาเคยลองวิธีนี้มันไม่ได้ผล ได้ผลบางคนไม่ได้ผลบางคนเอาลองวิธีได้ผลบางคน คือเขาแค่สลับวิธีไปมา แต่เขาลืมไปว่าทำไมไม่เอาไอ้วิธีที่สลับไปมาเนี่ยมาวางแล้วดูน้องแต่ละคนว่าคนนี้ ผสมผสาน2วิธีเข้าด้วยกัน คนนี้ใช้วิธี A ได้ คนนี้ใช้วิธี B ได้ เขามีแต่เหมือนเลือกทางเดียวอะครับ คือถ้าเลือกทางใดทางหนึ่งก็ทางนั้น คือเขาไม่รู้ว่ามันเป็นไฮบริดได้ มันผสมผสานได้ มันออกแบบใหม่ได้ และคนบางคนก็ยึดตามรูปแบบที่ HR วางไว้ก็เรียกว่ามาตรฐานกลางขององค์กร เช่น เข้ามาต้องมี training roadmap 1 2 3 4 5 หัวหน้าก็ทำตามนั้นนะทั้งที่บางครั้งหัวหน้าเองก็รู้ว่ามันไม่ค่อย work แต่ว่ามันเป็นอะไร work instruction เขียนใน procedure ต้องทำตามนี้ ซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นกับดักอันหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ จากการที่ผมได้นั่งคุยนั่งโค้ชให้คำปรึกษาระดับ Assistant หรือ Manager กลุ่มนี้ครับ กลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็น new generation ที่เพิ่งขึ้นมาเนี่ย คือถ้ามีคนเป็นพี่เลี้ยง คนเป็น เป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาให้เขา ผมคิดว่าคนกลุ่มนี้เขา get เร็วนะเขาปรับตัวได้เร็ว ที่ผ่านมาคือเขาขาดความรู้ขาดประสบการณ์ ขาดมุมมอง ถ้าเติมเต็มแบบนี้ได้ ผมว่า คนกลุ่มนี้ไม่ค่อยยาก ผมคุยมาผมว่า น้อยมากที่แบบ นิสัยไม่ค่อยดี ทัศนคติไม่ดีอะไรเงี้ยพัฒนาไม่ได้มีน้อยมากครับ ส่วนใหญ่คือถ้าไปบอกไปเปิดทางให้เขาเห็นทำให้เขารู้ว่าที่ผิดพลาดคือตรงไหนยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ไปได้ครับ แล้วคนกลุ่มนี้จริงๆเป็นคนกลุ่มที่ควรพัฒนามากที่สุดครับ เพราะว่าเขาอยู่องค์กรมานาน เขาคือคนเก่ง คือเอาเป็นว่าถ้าคะแนนเต็มร้อยเนี่ย50 คะแนนที่เป็นเรื่องความเก่งงานผูกพันกับองค์กรรักองค์กรรู้ทุกอย่างอ่ะโหได้ไปครึ่งแล้ว เหลือแค่อีก 50% เก่งคน หลายองค์กรก็คือ ไม่ให้โอกาสคนเหล่านี้ก็ไปให้โอกาสคนนอก บางทีคนนอกมาเก่งงาน 25% เก่งคน 25% จริงๆ คือได้แค่ครึ่งเดียวเหมือนกันเต็มร้อย แล้วเผลอๆไม่มีความผูกพันกับองค์กรอีก อีกอย่างหนึ่งที่นึกขึ้นได้ตอนที่ไปคุยกับทางพวกผู้จัดการ หลายคนเนี่ยทำไมเขาถึงมีความอดทน ทำไมน้องไม่มีความอดทน ผมเจอเยอะมากผมว่า 70-80% ของคนทั้งหมดที่ อดทนแล้วก็ผ่านงานพวกนี้มาได้ เขามีอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันมีคุณค่าแล้วตรงกับที่องค์กรนี้มียกตัวอย่างเช่น มี assistant หรือ manager บางคนก็บอกเนี่ยองค์กรเนี้ยมีสิ่งที่เขาอยากได้ เช่นถ้าไปทำงานที่อื่นองค์กรใหญ่ก็ตามเขาจะทำงานอยู่แค่ชิ้นเดียวแค่นี้ แต่การที่เขาอยู่ที่นี่เขาได้ทำหมดเลยนะ คือตั้งแต่ต้นจนจบ เช่น ถ้าใครทำเขาเรียกว่าเป็น new product manager แล้วกันเนาะ อยู่ที่นี่เขาได้ทำทั้ง R&D เขาได้ทำทั้ง marketing เขาได้ทำทั้งเรื่อง branding ทั้ง e-commerce ทั้งเรื่อง finance คือแค่เบ็ดเสร็จทำทุกอย่าง เขาบอกนี่แหละคือองค์กรที่เขาอยากได้ ถึงแม้องค์กรนี้เทียบกับองค์กรใหญ่ระดับสากลเนี่ย ชื่อเสียงอาจจะสู้ไม่ได้ ระบบงานสู้ไม่ได้ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดก็คือ เช่นเขาจบR&D มาอย่างเงี้ย แต่มาที่นี่ก็ทำ Marketing เขาได้ทำ R&D เขาได้ทำวิจัย เขาได้ทำ e-commerce นะเขาได้ทำ new product โอ้ได้ทำเยอะแยะมากมายเป็น product manager อะไรเงี้ย ซึ่งเขาอันเนี้ยผมเลยบอกว่าถ้าองค์กรมีสิ่งที่เติมเต็มคุณค่าหรือ value ในชีวิตเขาอะครับ ความอดทนของคนเหล่านี้จะเพิ่มขึ้น เพราะถ้าเขาไปอยู่ที่อื่น เขาจะไม่มีสิ่งนี้เป็นตัวอย่าง มีหลายคนที่ผมเจอเขาบอกเนี่ยมาทำงานที่นี่เป็นของคนไทย แต่เขาบอกว่าบริษัทอินเตอร์ไม่มีแบบนี้ คือไม่มีโอกาสแบบนี้นะที่เขาจะทำได้ แล้วบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยตัวเล็กๆก็จริง แต่สามารถเคลมหรือสามารถที่จะบอกได้เลยว่าไอ้ product ตัวเนี้ยเขาคือคนคิดคนแรก เขาคือคนทำเกือบทั้งหมด เขาคือ project owner แต่ถ้าเขาไปอยู่บริษัทใหญ่เนี่ย ต่อให้ Product นั้นมันดังแค่ไหนขายดีแค่ไหน เขาก็เคลมไม่ได้ว่ามันเป็นผลงานเขา เพราะเขาคือถูกสั่งให้ทำจากเมืองนอก แล้วเขาก็คือทำแค่กระบวนการเดียว เขาไม่สามารถบอกได้เออที่วางขายเนี่ยเขาคือคนคิดคนแรกตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะฝากไว้เป็นข้อคิดว่าเวลาสัมภาษณ์หรือคัดเลือกคนเข้าทำงาน ก็ลองหาให้เจอว่า อะไรคือคุณค่าที่คนทำงานคนนั้นเขาต้องการ แล้วบริษัทเรามีที่อื่นไม่มีมันคืออะไร ถ้าเราเจอตรงนี้ผมคิดว่าความอดทนของพนักงานใหม่ที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยก็จะมีมากขึ้น บวกด้วยกระบวนการที่ผู้จัดการต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวที่เล่าให้ฟัง ก็น่าจะช่วยให้ปัญหานี้น้อยลงหรือไม่ก็หมดไปได้นะครับ เล่าสู่กันฟังครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ